สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูผลกระทบจาก ต้นยางที่ว่าโดนแดดจัดๆนะครับ อันนี้เป็นสวนที่ผมกรีดอยู่ประจำนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลานี้ก็ใบก็จะเขียวเข้มกันหมดแล้วนะครับ แต่ปีนี้มีสวนนี้สวนเดียวนะครับ ใน3สวนที่ผมกรีดนะครับ อีก2สวนที่อยู่ข้างบ้านแล้วก็สวนที่ผมถ่ายคอนเทนต์ประจำนะครับ ก็ใบเขียวหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงสวน10ไร่นะครับ ที่ผมกรีดอยู่ ที่ว่าใบมันเพิ่งจะเขียวบางส่วนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ใบก็จะเล็กนะครับ เล็กแล้วก็เรียวแล้วก็เพิ่งจะเขียวอ่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่เห็นชัดๆนะครับ นี่ครับลักษณะใบนะครับ เพิ่งจะเป็นใบเขียวอ่อนนะครับ ซึ่งผิดกับสวนที่ว่าใบมันเขียวตามฤดูปกตินะครับ มันก็จะ เขียวแบบนู้นนะครับฟากนู้นที่ผมกรีดเริ่มกรีดมาตั้งแต่วันที่10มีนานะครับ ก็ใบค่อนข้างเขียวเข้มไปแล้วนะครับ มีแค่สวนฝั่ง10ไร่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ที่ใบมันไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ใบมีค่อนข้างที่จะขนาดเล็กนะครับ จากการวิเคราะห์ของผมนะครับ เนื่องด้วยว่าบริเวณด้านนู้นนะครับเมื่อก่อนมันเป็นสวนยางเนื้อที่ประมาณ10ไร่นะครับ มันก็ตอนที่ยังมีสวนยางอยู่นะครับ เวลาแดดอะไรมาจัดๆมันก็จะช่วยบังแดดรอบๆสวนบริเวณด้านนี้นะครับ ด้านนี้ทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับ พอเมื่อปีที่แล้วเขาตัดไม้ไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาปลูก สับปะรดนะครับ มันส่งผลกระทบค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ ก็คือบริเวณแถวที่อยู่ติดกับทาง ที่ว่าโดนแดดเต็มๆนะครับ หน้ายางบริเวณต้นยางนะครับ มันค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูต้นยางแถวริมนะครับ หน้ายางนี่แห้งแบบสุดๆเลยนะครับ จนไม่สามารถที่จะกรีดต่อได้นะครับ แป๊บนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นหนึ่งในต้นที่ติดทางแล้วก็แสงแดดจะมาบริเวณด้านนี้นะครับ เข้ามาเต็มๆเลยนะครับ เนี่ยครับ หน้ายางบริเวณตรงนี้จะกรีดไม่ได้แล้วนะครับ แห้งแล้วก็ไม่มีน้ำยางออกมาเลยนะครับ จนทำให้ผมต้อง ย้ายบริเวณหน้ายางไปกรีดบริเวณอื่นนะครับ นี่ครับ ผลกระทบ จากแดดที่ว่ามันส่องมาจาก บริเวณด้านนี้เข้ามาทางที่สวนนะครับ ปกติเมื่อหลายๆปีนะครับ บริเวณด้านนี้ต้นยางฝั่งเนี้ย ที่บริเวณนี้มันยังมีต้นยางอยู่นะครับ ต้นยางฝั่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะเขียวแล้วก็ กรีดก็น้ำยางก็ออกปกตินะครับแต่พอไม่มีสวนบริเวณด้านฝั่งทางนี้บังแดดให้นะครับ หน้ายางก็เดินโดนแดดเต็มๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ แล้วก็น้ำยางก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ มันจะมีต้นที่เห็นชัดๆอยู่นะครับ ที่ผมกรีดนะต้นเนี้ยปกติสมัยที่ฝั่งนี้ยังมีต้นยางอยู่นะครับต้นนี้จะเป็นต้นที่ไหล ค่อนข้างที่จะดีนะครับขายครั้งหนึ่งก็ได้หลายถ้วยนะครับแต่พอมาเจอ ที่ว่าแดดมันส่องมานะครับเห็นไหมครับ เปลือกไม้มันแห้งไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ มันไม่มีน้ำยางออกมาเลยนะครับ จนผมต้องย้ายหน้ายางมาไว้ ฟากทางนี้นะครับ เนี่ยครับ ย้ายมากรีดด้านนี้แทนนะครับ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูนะครับ ว่าบริเวณสวนที่ว่ารอบๆสวนที่ว่าไม่มีต้นไม้บังนะครับ รอบๆฝั่งนู้นนะครับและบริเวณฝั่งนู้นก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่บังนะครับ บริเวณรอบนี้ทั้งหมดก็ยางจะไหลไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ต้นยางก็ใบค่อนข้างที่จะเล็กนะครับเนี่ยครับผิดกับบริเวณด้านนู้นนะครับที่อยู่ชายในที่ว่าแดดส่องไม่ค่อยจะถึงนะครับ บริเวณด้านนู้นทั้งหมดนะครับใบยางก็สมบูรณ์ปกติแล้วก็ น้ำยางก็เวลากรีดก็ไหลดีแล้วก็ไหลนานนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นเหมือนถ้าเรากรีดยางไปแล้วสังเกตในสวนเราเองนะครับเราก็ จะเป็นจุดสังเกตนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับอันนี้เป็นไม่ได้ดูในทฤษฎีหรือในตำรานะครับ ก็คือสังเกตจาก สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปนะครับจากที่เมื่อก่อนนะครับบริเวณด้านนี้มีสวนนะครับก่อนที่จะเป็นสวนสับปะรดแบบนี้นะครับ ยางก็เขียวใบใหญ่นะครับแต่พอว่าแดดมันเข้ามาแบบบริเวณด้านนี้ เต็มๆนะครับต้นยางก็เนี่ยนะครับเหมือนที่ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ ก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์แล้วก็เขียวช้ากว่าสวนอื่นๆเลยนะครับ ทั้งที่ สวนก็ติดกันนะครับเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับบริเวณฟาก20 ไร่กับ10 ไร่นี่คือเป็น พื้นที่ผืนเดียวกันนะครับต่างกันที่ว่ามันอยู่แค่คนละฝั่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ต่างกันนะครับก็ ทำให้ ใบยางแล้วก็ต้นยางเนี่ยมีความสมบูรณ์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ศึกษาจากในสวนจริงๆนะครับ ก็อยากจะถ่ายเก็บไว้แล้วก็บันทึกเก็บไว้นะครับเผื่อว่าเจอเคสในกรณีแบบนี้นะครับก็จะได้สามารถวิเคราะห์แล้วก็ตอบคำถามได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ทำสวนยางเหมือนกันนะครับแล้วเจอพื้นที่ลักษณะแบบนี้นะครับเจอกรณีแบบนี้แล้ว เกิดความสงสัยนะครับว่าทำไมต้นยางมัน ใบไม่ค่อยจะสมบูรณ์นะครับแล้วก็เนี่ยครับ เขียวเพิ่งจะเขียวช้านะครับออกใบอ่อนช้านะครับ ก็สำหรับสวนนี้นะครับ ตั้งใจไว้ว่าจะปล่อยให้มัน บำรุงตัวเองไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ คิดว่าประมาณเริ่มสิ้นเดือนเมษาประมาณต้นพฤษภานะครับ ถึงจะเริ่มเข้ามากรีดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนนะครับ ในสวนนะครับที่อยู่บริเวณชายด้านล่างบริเวณด้านนู้นนะครับ ก็คือวันนี้ผมก็เอาเชือกนะครับเข้ามาผูกนะครับ ว่าต้นไหนที่มันจะสามารถเลือกกรีดได้นะครับ ก็จะมีเฉพาะชายล่างที่ว่าแดดมันไปไม่ถึงนะครับ บริเวณนั้นต้นยางก็พร้อมแล้วนะครับ ที่จะเปิดกรีดยางนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษากรณีหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมมาศึกษาจากสวนจริง ๆนะครับ ดูไปทำไปศึกษาไปสังเกตไปนะครับ วิเคราะห์นะครับจากหน้างานจริง ๆนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าชายล่างเนี่ยแดดมันสาดมาไม่ถึงนะครับ ก็ทำให้เนี่ยครับใบยางเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผิดกับบริเวณด้านนี้นะครับ ทั้งที่เป็นสวนเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ สวนเดียวกันนะครับ บริเวณด้านนี้ยังใบอ่อนใบเล็กใบเขียวอ่อนนะครับ มาฟากทางนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบเขียวเข้มแล้วนะครับ ก็มาถ่ายทำเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ที่ทำขึ้นมา คนที่ทำสวนยางก็จะได้รับประโยชน์รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปส่วนใหญ่ที่ทำออกมาก็ผมคิดทำออกผมในส่วนตัวผมก็ได้รับประโยชน์แล้วนะครับ ถึงทำออกมาเป็นคลิปเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชม เพื่อจะได้แบ่งปันกันไปนะครับ เดินหอบเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ